ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เสียงดังบ่น้อจ้ะเสียงดังจ้ะเล็กใส่โทรศัพท์เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอ่ากลับมาอีกแล้วจ้ะสูตรเก่าๆจ้ะพี่น้องถ้าสิเฮ็ดอ่าคลิปเดียวยาวเลยมันก็สิมันก็สิจังใดเนาะจ้ะพี่น้องอ่าหลังจากหลังจากทาสีเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องกะหิวข้าวจ้ะพี่น้องจ้ะเล็กก็เลยได้หมักไก่จ้ะพี่น้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบอ่าสไตล์เล็กสวีเดนจ้ะพี่น้องจ้ะจ้ะเล็กกำลังอ่าหมักไก่อยู่จ้ะพี่น้องรสดีกะเบิดจ้ะพี่น้องมีแต่แนวเบิดจ้ะพี่น้องแล้วก็ไออ่าอีหยังก็เหรอฮึอ่าน้ำมันหอยกะเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะมีแต่แนวเบิดเบิดเบิดจ้ะแล้วก็ปลาแดกปลาแดกกะเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะปลาแดกกะเบิดเดี๋ยวเล็กสิทอดไอ้นั่นสิทอดไอ้สิทอดไก่จ้ะแล้วก็ตำแจ่วจ้ะตำแจ่วแจ่วส้มจ้ะพี่น้องแล้วก็เล็กกะสิอ่าอีหยังก็ล่ะลวกผักจ้ะพี่น้องกินง่ายๆจ้ะกินเสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องค่ะกินข้าวนำเล็กเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะพี่น้องอ่ามากินข้าวนำเล็กบาทนี้จ้ะพี่น้องจ้ะเสร็จแล้วจ้านี่ล่ะพี่น้องจ้ะกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะกินกับแจ่วแจ่วนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะแจ่วเล็กมาจ้ะพี่น้องจ้ามากินข้าวกับเล็กจ้ะบาทนี่กินข้าวกินข้าวจ้ะพี่น้องกินนั่งมันจังซี่ล่ะจ้ะเล็กอ่าเล็กขี้ข้านไปนั่งพุ่นจ้ะพี่น้องกินกินนี่ล่ะจ้ะนั่งกินง่ายๆเฮาเนาะจ้ะบ่ต้องมีพิธีรีตองหยังหลายจ้ะ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้ะมานะคะแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเกี๊ยวส้มๆจ้ะอืม มากินข้าวกันบาดนี้จ้ะพี่น้องจ้ะกินข้าวนำเล็กเนาะอ่ะ ไก่ อืม กินแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกต่อจ้ะพี่น้อง ทาสีต่อจ้ะ อืม เล็กขอโทษจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกบ่เสร็จเดี๋ยวเพิ่นไล่หนีจากบ้าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นไล่ออกจากบ้านอีหลีจ้ะพี่น้อง อืม พริกไหม เผ็ดค่ะอีหลีจ้ะพี่น้อง อู้หูหลูบเลย โอ้เผ็ดพี่น้องจ้ะ สมน้ำหนาบ่บาดนี่ ได้บักพริกมาเพิ่น เพิ่นอ่าพะโล้พะโล้ต่ำหลายพี่น้องจ้ะ พริกมันบ่แม่นบ่เผ็ดเนาะพริกเผ็ด <laughs> อืม กินผักแก้มเอาจ้ะพี่น้อง มันเผ็ด สี่โมงกว่าห้าโมงแล้วจ้ะพี่น้อง เรียกว่าสิเฮ็ดทางนี้ให้มันแล้วมื้อนี่ มันสิแล้วให้เล็กบ่เพราะว่าก็ค่ำแล้วยันในใต้ไฟสายเอาอยู่จ้ะพี่น้อง ใส่ไอ้ไอ้ไฟสปอตไลท์เอาจ้ะมันจังเห็นหุง จ้ะ เที่ยพ่อใหญ่สิกลับมาก็เฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ขนาดใส่นิดหน่อยพี่น้องจ้ะ มื้อนี้วันสงกรานต์เป็นจังไดน้อพี่น้องจ้ะพากันม่วนบ่จ้ะ พากันไอ้ไอ้อิหยังก็สงกรานต์มันมันก็บ่คือจังไอ้สมัยตะกี้เนาะจ้ะพี่น้องสมัยตะกี้ตั้งแต่ยังทันได้มีชีวิตฉบับมานี่ก็ม่วนโพดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มานี่ซุมื้อนี้ เล็กโทรไปหาแม่มื้อเช้าโทรไปหาแม่แม่บอกว่าโอ้ยมันบ่ม่วนดอกสาวว่าซั่น เอาว่ามันก็ซุหม่องล่ะเนาะจ้ะเนาะเป็นผลผลกระทบไปเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะ เอา ห่วย บักหลาบ่ชาร์จไว้ไว้เนาะ แบตเท่าใดก่อน
คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม
แม่หวัดดีจ้า <laughs> สวัสดีปีใหม่ <laughs> เป็นจั่งใด หืม
อืม เนื้อไก่เหลืองๆพี่น้อง อ่ะ ม้วนใส่พี่น้อง ผัก อืม ลวกแต่ผักกะหล่ำจ้าพี่น้อง บ่ได้ลวกแครอทใส่นำ ขี้มูกไหลแล้วพี่น้อง สมหน้าบ่ใส่บักพริกหลายหลาย อืม ขี้มูกไหลแล้วพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าอ่ะ <laughs> บักพริกติดแขวผู้นี่ จ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้าอ่ะ คลิปนี้เล็กก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้าอ่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าจังไรกันเล็กก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เล็กนะจ้าพี่น้องแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเล็ก เล็กขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าจังไรกะ อ่าซอยซอยเป็นกำลังใจให้เล็กต่อๆไปในเด้อจ้าเด้อ อ่า ติดตามให้กำลังแรงใจเล็กโอ้ยเล็กสีเอี่ยมแล้วจ้ะพี่น้องเล็กขอโทษหลายๆจ้ะ บักพริกมันหลายพี่น้องจ้า น่ะเห็นบ่จ้ะเล็กขอโทษจ้ะ อืมจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ้ะพี่น้องจ้าพากันดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้ะ